งานเข้าแอนทองประสมถูกผู้บริหารช่องสั่งเบรกละครฮาร์ดคอร์ เป็นละครที่มีกระแสดราม่าและเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากผู้ชมไม่น้อยเลยเลยค่ะสำหรับละครเรื่องแค้นของผู้จัดสาวคนสวยแอนทองประสมที่ได้ลาจอลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ชาวเน็ตก็ยังพูดถึงฉากความรุนแรงในหลายๆตอนรวมถึงฉากตอนที่อวสานที่มีการนำเสนอฉากฆ่าตัวตายด้วยล่าสุดแอนได้ออกมาเปิดเผยว่าได้เห็นคอมเมนต์และคำวิจารณ์จากคนดูแล้วรวมถึงได้รับคำติจากผู้บริหารช่องอย่างคุณสมรักณรงค์วิชัยมาเหมือนกัน ที่ติติงมาไม่ต่างจากแฟนๆที่ดูละคร อาจปรุงรสชาติละครได้ขมไป และนำเสนอตรงเกินไปและถือเป็นการเรียนรู้ในการทำงานต่อไปหลังจากนี้คงโดนทางช่องเบรกละครฮาร์ดคอร์ไปก่อนส่วนตัวแอนพยายามคิดบวกไว้ไม่อยากเอาดราม่าหรือคำวิจารณ์มาบั่นทอนการผลิตผลงานชิ้นต่อๆไปแม้จะมีหลายคนบอกว่าให้เลิกทำละครไปเลยส่วนเรท สิบสาม บวกยังยืนยันเป็นเรทที่ถูกต้องตามที่ช่องอนุมัติและเป็นละครเรท สิบสาม บวกในรอบหลายปีของช่องแต่ก็พูดไม่ได้ว่าถูกหรือผิดอยู่ที่ผู้ใหญ่มองเชื่อมีทั้งคนที่ถูกจริตสะใจหรือไม่ชอบไปเลยซึ่งทุกอย่างต้องเรียนรู้และปรับไปเรื่อยๆ